นี่เป็นฟังก์ชันในมือถือ iPhone ที่มีมานานแต่หลายคนอาจจะไม่เคยใช้นะครับ นั่นก็คือปุ่มฟังก์ชันหาเพลงนั่นเองนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้งานแอปพลิเคชันอะไร เจอเพลงเจอเสียงที่เราสงสัยว่าเอ้ยเพลงนี้มันเพลงอะไรนะครับ เจ้า iPhone เนี่ยสามารถช่วยเราหาได้ในทันทีเลยครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นายตึ๋งหนืดจะมาแนะนำวิธีใช้ฟังก์ชันดีๆแบบนี้กันครับ ไปดูกันเลยครับ เอาละครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับการใช้งานฟังก์ชันค้นหาเพลงบอกชื่อเพลงในมือถือ iPhone นะครับอันดับแรกเนี่ยเราจะต้องไปเปิดใช้ฟังก์ชันกันก่อนนะครับโดยไปที่การตั้งค่าของมือถือ iPhone ครับ พอเราเข้ามาในเมนูการตั้งค่าแล้วนะครับให้เราเลื่อนลงมาครับไปที่เมนูศูนย์ควบคุมครับ พอเข้ามาในเมนูศูนย์ควบคุมแล้วนะครับจากนั้นให้เราเลื่อนลงมาครับหาเมนูที่ชื่อว่าบอกชื่อเพลงนะครับก็คือฟังก์ชันนี้นี่เองนะครับถ้ามือถือ iPhone ของเพื่อนๆยังไม่เปิดใช้งานฟังก์ชันนี้นะครับให้กดที่เครื่องหมายบวกหน้าฟังก์ชันตรงนี้ได้เลย เรียบร้อยครับตอนนี้เราเพิ่มฟังก์ชันบอกชื่อเพลงไปในศูนย์ควบคุมแล้วนั่นเองนะครับซึ่งศูนย์ควบคุมในมือถือ iPhone แต่ละรุ่นเนี่ยเรียกใช้งานแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับอย่างในมือถือ iPhone เอส อี ของผมเนี่ยมันจะปัดจากด้านล่างครับแล้วเราจะเห็นฟังก์ชันบอกชื่อเพลงที่เพิ่มเข้ามาตรงนี้นะครับและเวลาที่เราใช้งานนะครับให้เราใช้งานแอปตามปกติเลยสมมุติผมไปเจอคลิปบางคลิปที่ผมสงสัยว่าเพลงนี้เพลงอะไรมันคือเพลงอะไรนะครับผมแค่ปัดศูนย์ควบคุมขึ้นมาครับ แล้วใช้งานฟังก์ชันบอกชื่อเพลงที่อยู่ตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลย จากนั้นนะครับ ก็เล่นคลิปนะครับ เห็นไหมครับมันจะเจอแล้วนะครับว่าคือเพลงนี้นี่เองนะครับเราก็จะพบแล้วครับว่าเพลงนี้คือเพลงอะไรนะครับแล้วเราสามารถกดเข้ามาเพื่อเปิดฟังได้เลยนั่นเองเดี๋ยวลองให้เป็นตัวอย่างอีกหนึ่งครั้งนะครับกลับไปที่ TikTok นะครับอ่าสมมุติว่าผมเจอเพลงนี้แล้วผมสงสัยว่ามันคือเพลงอะไรนะครับเราก็แค่ปัดศูนย์ควบคุมขึ้นมาแล้วก็ใช้ฟังก์ชันบอกชื่อเพลงนะครับ แล้วก็ปัดมันลงไป แล้วรอสักครู่นะครับให้ทาง เอ ไอ มันหาว่านี่คือเพลงอะไรนะครับอ่าเจอแล้วครับนี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับการหาเพลงหาเสียงที่อยู่ในคลิปวิดีโอต่างๆนะครับโดยการใช้ผู้ช่วยหาเพลงในมือถือ iPhone ของเรานั่นเองนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับเจ้าฟังก์ชันนี้เนี่ยผมชื่นชอบมากจริงๆครับผมลองไปเปิดใช้งานกันดูนะครับสุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับและเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ